ค่ะเพื่อนๆวันนี้เคลียร์มาชายทะเลนะคะ มาเห็นสนทะเลค่ะ สนทะเลจะมีเม็ดนะคะ นี่ค่ะสนทะเล จะมีเม็ด ถ้าสนปฏิพัทธ์ จะไม่มีเม็ดนะคะ อันนี้เป็นสนทะเลค่ะ ที่ปลูกตามริมทะเลนะคะ นี่เม็ดของเขาจะเป็น ปุ่มปุ่ม ปุ่มปุ่มแข็งๆค่ะ อันนี้คือสนทะเล ถ้าสนปฏิพัทธ์จะไม่มีเม็ด เชียร์ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกัน